คืนกลับมาทศพร เอกนิต เอกนิตเปิดพุ่งพุ่งขึ้นหน้าไปไม่ถึงคูณศักดิ์เอาถึงแล้วก็ลูกนี้ตวัดโอ้โหเรียบร้อยครับเอาละครับไล่ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ครับเชียงใหม่จากคูณศักดิ์มาสุข
ตีไข่แตกได้แล้วแหละครับบุรีอาเป็นทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับบุรีรัมย์เสียประตูให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดในจังหวะนี้ไปครับ
โอ้โห
แอบประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นพูนศักดิ์มาสุขแล้วครับทำประตูได้สำเร็จครับนาทีที่เจ็ดสิบ
บทจะมาก็มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ครับ
โอ้โหบอลความจริงนี่ดูเหมือนจะไม่ถึงเขาแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาถึงนี่ก็ ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากครับดูครับ
คือเปิดเข้ามาแล้วกลายเป็นบอลเนี่ยเข้าเหลี่ยมของพูนศักดิ์มาสุขแล้วได้จังหวะยิงไม่พลาดครับพูนศักดิ์
ครับ
ก็เป็นจังหวะจบสกอร์ครั้งแรกหลังจากที่เขาเปลี่ยนลงมาด้วยนะครับ
เนี่ยซูลาก้าเนี่ยกะจังหวะโมงผิดนะครับ
ครับ
ดูแล้วก็มาเข้าเหลี่ยมโอ้โหตวัดยิง เสียบมุมดิกเลยนะครับ ศิวรักษ์หมดสิทธิ์เซฟ เอาครับ
ก็
หนึ่งสี่ แฟนบอลเชียงใหม่ก็ได้เฮกันขึ้นมาหน่อยนึงนะครับถึงแม้ว่าสกอร์ยังตามหลังอยู่สาม